สำหรับ Meeting ไอ ดี และ Password นะคะ ให้ผู้อบรมเข้าดูจากไลน์กลุ่มประจำวิชานะคะ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ กดอนุญาตเปิดการใช้ไมค์ด้วยนะคะ